เปิดบ้านหลังใหม่ของอิงฟ้าวราหะ รอง Miss Grand International 2022 เชื่อว่าหลายคนคงจำกันได้สำหรับอิงฟ้าวราหะ ก่อนที่เธอจะรับตำแหน่งรองอันดับหนึ่ง Miss Grand International 2022 ครั้งหนึ่ง อิงฟ้าเคยเล่าว่าเคยเช่าบ้านอยู่เดือนละ 400-600 บาท วันนี้เราจะพาย้อนกลับไปดูว่าสถานที่อิงฟ้าเคยอยู่ ก่อนมีชื่อเสียงโด่งดังนั้นเป็นอย่างไร จนล่าสุดสามารถมีบ้านใหม่ให้แม่ได้แล้ว จากนั้นอิงฟ้าก็ได้แชร์ภาพบ้านใหม่ที่กำลังสร้างให้แม่ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว น่ารักสำหรับครอบครัวเธอกับแม่ ซึ่งภาพดังกล่าวถูกแชร์นับเป็นหมื่นครั้ง เป็นบ้านหลังแรกที่อิงฟ้าทำให้แม่ก่อนจะได้รับรองอันดับหนึ่ง Miss Grand International 2022 ขอขอบคุณภาพจากคุณอิงฟ้าวราหะ และแหล่งข่าวจากสยามนิวค่ะ